การออกมาเคลื่อนไหวก่อตั้งพรรครวมไทยสร้างชาติของแลมโบ้อีสานเสกสกลอัฏฐาวงศ์ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำนายกรัฐมนตรีนะคะก่อนหน้านี้ได้สร้างความฮือฮาไม่น้อยค่ะโดยถูกจับตามองมาตลอดนะคะว่าที่สุดแล้วเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีนักการเมืองจากพรรคต่างๆทั้งหน้าเก่าหน้าใหม่ที่ต้องการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาให้เป็นนายกรัฐมนตรีในครั้งหน้านะคะจะทยอยเปิดตัวเข้ามาอย่างคับคั่งหรือไม่นะคะ ล่าสุดมีรายงานนะคะว่าคุณปองพลอดิเรกสารค่ะอดีตรองนายกและอดีตรัฐมนตรีหลายสมัยค่ะได้สมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยก่อนหน้านี้นะคะลูกชายคือคุณปรพลอดิเรกสารค่ะอดีตสสสระบุรีได้ยื่นหนังสือลาออกจากพรรคพลังประชารัฐนะคะแล้วมาสมัครที่พรรครวมไทยสร้างชาติไปก่อนหน้านี้แล้วค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีรายงานนะคะว่าคุณสิทธิศักดิ์พัฒนชัยอดีตผู้สมัครสสเขต 4 กาฬสินธุ์ได้ยื่นหนังสือลาออกจากพรรคพลังประชารัฐเช่นกันค่ะแล้วมาสมัครเป็นสมาชิกพรรครวมไทยสร้างชาติโดยคุณสิทธิศักดิ์นะคะจะเข้ามาดูแลเรื่องการหาสมาชิกในภาคอีสานให้กับพรรคอีกด้วยค่ะหากย้อนไปก่อนหน้านี้นะคะราวเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะคุณเสกสกลเนี่ยเคยออกมาเปิดเผยค่ะว่าพรรคเนี่ยได้จดทะเบียนกับตั้งพรรคการเมืองนะคะเมื่อเดือนมีนาคมปี 2564 ที่ผ่านมาคือมีการตั้งพรรคก่อนที่พรรคพลังประชารัฐจะเกิดปัญหาจะเกิดความวุ่นวายนะคะดังนั้นคุณเสกสกลย้ำค่ะว่าไม่ใช่พรรคของนายกค่ะแค่เตรียมเผื่อนายกเท่านั้น นอกจากนี้นะคะคุณเสกสกลเนี่ยเคยบอกว่าพรรคพลังประชารัฐ หากไม่มีปัญหาที่จะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นนายกก็ไม่เป็นอะไรค่ะแต่หากไม่นะคะพรรครวมไทยสร้างชาติจะไปเชิญพลเอกประยุทธ์มาเป็นหัวหน้าพรรคค่ะแต่หากไม่ได้อีกนะคะก็จะต้องมีคนที่ไว้วางใจได้มากที่สุดแล้วก็ในเดือนมีนาคมเดือนนี้นะคะพรรคจะมีการประชุมใหญ่ค่ะโดยไฮไลท์จะอยู่ที่การเปิดตัวบุคคลสำคัญคุณเสกสกลใช้อักษรย่อว่าตอเต่าค่ะในเดือนมีนาคมนี้ความจริงแล้วนะคะจะมีการประชุมพรรคการเมืองด้วยกันหลายพรรคค่ะไม่ว่าจะเป็นพรรคพลังประชารัฐนะคะพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็พรรคเศรษฐกิจไทยค่ะโดยเฉพาะพรรคเศรษฐกิจไทยจะมีการเปิดตัวพลเอกวิทย์เทพหัสดินณอยุธยาค่ะนั่งในตำแหน่งหัวหน้าพรรคค่ะส่วนเลขาธิการพรรคจะชื่อร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าค่ะทั้งนี้นะคะมีรายงานว่าสำหรับพรรครวมไทยสร้างชาติมีขึ้นเพื่อรองรับพลเอกประยุทธ์นะคะจากปัญหาความวุ่นวายในพรรคพลังประชารัฐค่ะอีกทางหนึ่งยังเป็นการเปิดพรรคค่ะเพื่อรองรับนักการเมืองจากกลุ่มต่างๆแต่ว่าจะต้องเป็นพันธมิตรที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มการเมือง กลุ่มต่างๆไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลนะคะรวมทั้งนะคะน่าสนใจค่ะมีรายงานว่าอาจจะมีกลุ่มการเมืองที่มีความใกล้ชิดกับคุณสุเทพเทือกสุบรรณอดีตแกนนำกปปส.ทยอยเข้ามาร่วมทำงานในพรรคนี้ด้วยค่ะนอกจากนี้ก็ยังจะเป็นพรรคที่เป็นทางเลือกให้กับสสพรรคฝ่ายค้านที่ต้องการย้ายพรรคค่ะเมื่อใกล้ถึงวันเลือกตั้งเพื่อสังกัดพรรคใหม่ตามกรอบของกฎหมายรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้จนทำให้หลายฝ่ายจับตานะคะว่าที่สุดแล้วเนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติจะกลายเป็นพรรครวมสีค่ะคือเปิดรับทุกขั้วทุกสีโดยมีเป้าหมายเดียวกันนั่นคือการสนับสนุนพลเอกประยุทธ์ให้กลับมาเป็นนายกครั้งหน้าค่ะ